ลูกค้านำเครื่อง iPad เข้ามาซ่อมกับทางร้าน โดยทางลูกค้าแจ้งว่าใช้งานเครื่องอยู่ดีๆ ตัวเครื่อง iPad ดับเปิดไม่ติด เบื้องต้นทางร้านพยายามลองทำการเปิดเครื่อง รวมทั้งทำการเสียบสายชาร์จแบต ตัวเครื่องก็ไม่มีการตอบสนองใดๆทั้งสิ้น อาการเสียลักษณะนี้ส่วนใหญ่ที่พบบ่อย จะพบว่าตัวเมนบอร์ดมีปัญหานะครับ โดยเครื่องนี้เป็นรุ่น iPad Air ห้า เราไปลงมือทำการแกะเครื่องเพื่อซ่อมกันเลย ขั้นตอนแรกทางร้านจะทำการแกะเครื่องแกะหน้าจอออกก่อน หลังจากนั้นทางร้านจะทำการตรวจเช็คการกินกระแสของตัวเมนบอร์ดด้วย supply จะพบว่าตัวเมนบอร์ดช็อตนะครับ กินกระแสก่อน on เต็ม max หลังจากนั้นทางร้านจะใช้เครื่องมือกล้องอินฟราเรดตรวจจับหาความร้อน เพื่อจะได้โฟกัสจุดเสียได้แคบลง โดยเครื่องนี้เห็นจุดเสียชัดเจน capacitor แบบมีขั้วช็อตไหม้มาเลย ลงมือจากการยก ไอ ซี เม็ดเดิมที่ช็อตและทำการเปลี่ยน ไอ ซี เม็ดใหม่วางกลับลงในตำแหน่งเดิม เมื่อซ่อมตัวเมนบอร์ดเดิมเสร็จจะทำการประกอบเครื่องกลับให้เรียบร้อย ซ่อมเมนบอร์ดเดิมให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เครื่องเปิดติด test ฟังก์ชันพื้นฐานใช้งานได้ครบหมด สนใจซ่อม iPad ติดต่อร้าน iDo Mobile Service ได้เลย จบที่เราเบาที่สุดฝากกดติดตามด้วยนะครับ